สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ เอฟ ซี โอ้โห พายุเข้าค่ะ เอฟ ซี เสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลย เอฟ ซี เอ้ย นี่ดู ฟังแต่เสียงเอาค่ะ เอฟ ซี น้องสาว สามีกำลังเดินทางมาจักจะถึงไหนแล้วนี่ ว่าจะมาเที่ยวหาวันนี้ แล้วเมื่อประมาณสัก สิบห้านาทีที่ผ่านมาค่ะ เอฟ ซี ก็ได้โทรมาตอนนี้ก็ถึงไหนก็ไม่รู้ <laughs> เจอฝนตกอย่างหนักเลย เอฟ ซี โอ้โห เราไปดูน้ำของเราค่ะ นี่ เอฟ ซี ดู ทั้งลมทั้งฝนเลยค่ะ เอฟ ซี โอ้โห น้ำใกล้จะน้ำเต็มถังแล้ว โอ้ย ดู ตายตายตายเราต้องถ่ายน้ำออกค่ะ เอฟ ซี เราต้องถ่ายน้ำออกค่ะ เอ๊ะถ้าไม่งั้นล้นเลย นี่ โอ้โห มันแรงด้วยนะ ดูค่ะ เอฟ ซี นี่ เอ๊ะ ฝนตกอย่างหนักแบบนี้นี่ สุดยอดเลยนะ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวเราต้องเปิดน้ำรดผักของเราค่ะ เพราะว่ามันเต็มถังค่ะ เอฟ ซี นั่นล้นเลยเห็นไหมเนี่ย โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลย น้ำล้นเลย น้ำล้นถังแล้ว เอฟ ซี โอ้โห เป็นอะไรที่ดีใจสุดๆเลย นี่ ล้นถังเลย นี่เราก็มาเปิดน้ำทิ้งเลยค่ะทุกคนนี่ เปิดน้ำรดผักชีของเราเนาะ ผักชีเราจะได้ เปิดทิ้งไว้เลย น้ำล้นถังค่ะ เอฟ ซี ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องเปิดไว้ในนี้เลยค่ะทุกคน เพราะว่า ดินของเรา มันแห้งมากค่ะ มันมันเปียกแต่ข้างบนนะคะทุกคน ข้างล่างนะยังแห้งอยู่เลย นะ นี่ค่ะ เอฟ ซี โอ้โห น้องสาวผัวเดินทางมา ถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ เขานั่งรถเอ้ยบัสมานะคะ ทุกคนรถประจำทางเนาะรถโดยสารมาเนาะเพราะค่ะเขาไม่มีใบขับขี่นะคะ เอฟ ซี ตอนนี้น้ำก็เต็มถังแล้ว เราต้องรีบถ่ายออกค่ะ เพราะว่า ในบ้านกระจกของเราต้องการน้ำค่ะ ต้องการน้ำเยอะๆเลย เพราะว่า มันลึกมากนะ หรือว่ามันใน ดินนะมันมันมันลงไปลึกนะทุกคนแล้วก็เปียกแต่ข้างบนนะเพราะช่วงนี้มันไม่ค่อยมีแดดแต่ข้างล่างน่ะ ยังแห้งอยู่เลยนะคะ เอฟ ซี โอ้โห ลงมาอีกแล้วค่ะ เอฟ ซี โอ้โห ดูเมฆ แม่ทั้งลมทั้งฝนเลยค่ะ เอฟ ซี เอ้ยใครที่ขับเอ้ยปั่นจักรยานนี่ก็ไม่น่าปั่นแล้วค่ะช่วงนี้เนาะ นี่ นี่ดู ฟังเสียงเอาค่ะ เอฟ ซี สุดยอดมาก อันลูกเห็บตกอีกต่างหาก โอ้โหฟังเสียงลูกเห็บค่ะ เอฟ ซี ปาโถลูกเห็บหล่นโอ้ย โอ้โห โอ้โหดูลูกเห็บค่ะ เอฟ ซี ตกมาเป็นลูกเห็บเลยนี่เห็นไหม นี่ ไม่ใช่หนาวเล่นๆนะคะนี่โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยลูกเห็บตกวันนี้ ลูกเห็บตก อืม สุดยอดเลย โอ้ย เสียงดังสนั่นหวั่นไหว น้ำก็รั่วทั่วเลยโอ้ยลูกเห็บ ลูกเห็บร่วง ตายตายตายหนาวขนาดไหน เอฟ ซี โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ เอฟ ซี ลูกเห็บตกค่ะทุกคนโอเคเจอกันคลิปหน้าค่ะบาย